โมอะกุ้มวารมะตุล้อให้วารบาราเกิตุ่นย English with Teacher m u n a นะคะวันนี้เราก็ยังอยู่ในยูดิตที่2เหมือนเดิมเรื่องของ My Body แต่วันนี้เราจะเพิ่มเติมกันก็คือในเรื่องของการอ่านนั่นเองนะคะเรามาเริ่มกันเลยคะ่ะ Listen and read ฟังและอ่านเรามาเริ่มกันเลยคะ่ะ Look at the monkey It has long arms It has a long tail It doesn't have long legs. It has short legs. Look at the elephant. It has a long nose. It has big ears. It doesn't have big eyes. It has small eyes. Look at Jim. He has small ears. He has a big mouth. He doesn't have long hair. He has short hair. look at Jenny she has a big nose she has long leg she s doesn't have short hair she has long hair จบเวลานะคะสำหรับการอ่านหลังจากนี้ก็ให้เรากลับไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะโดยการบ้านนะคะวันนี้คือให้นักเรียนอ่านหน้าที่2 8โดยอ่าน2บทแรกนั่นก็คือในเรื่องของ Monkey and elephant ฝึกอ่านให้คล่องแล้วก็อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ See you again